จัดมาแล้วนะครับกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส สี่ประตูนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟไฟสวยๆแบบนี้เลยโฉมหน้าพลิกโลกนะครับ โลโก้โครเมียมนะครับ นี่ในส่วนของ ตัวโลโก้นะครับ มาในส่วนของโลโก้พลิกโลกแบบนี้นะครับ มาในส่วนของสีดำตัดด้วยลายโครเมียมนะครับ ก็ตัวนี้มีไฟ เลี้ยวด้านล่างนะครับ ตัวไฟแบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของ ไฟตัดหมอกสามารถไปใส่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถเกรด A สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบ ตามหาอยู่นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์สองปีนะครับ ดูแลหลังการขายนะครับ ออกรถไปดูแลยาวๆเลยนะครับ ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ นี่ได้รถที่สวยมากนะครับทุกคน ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ปรุงแต่ง ล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ นี่ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี่เปลี่ยนยางใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง มาในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจก ไฟเลี้ยวทับทิมนะครับ เก็บโฟคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ในส่วนของด้ามจับกันรอยโครเมียมนะครับ นี่ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันหน่อย นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ รถ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยสวยแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับสำหรับใครที่ออกรถคันนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ วัยรุ่นชอบแน่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ เพราะมีลูกค้ามาดูรถแบบเยอะมากนะครับทุกคน นี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ลูกค้าก็ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้นะครับ นี่ด้านข้างก็มาในส่วนของสีดำนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ อ่า เราภายในนะครับ นี่ กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ก็มาในส่วนของ นี่ เม็ดอาร์คนะครับ สภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่รีวิว ท่ามกลางลูกค้าเลยนะครับ ก็มีลูกค้ามาดูรถนะครับ หลายคนเลอะทีเดียวนะครับ นี่ได้รถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ตามหาอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของตัวนี้ก็มาในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กแต่ง แล้วก็เปลี่ยนยางไม้ใหม่แล้วนะครับ พร้อมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ แม็กสวยๆยางใหม่เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ปรุงแต่งเป็น D-Max นะครับ นี่ แต่งตัว D-Max มาเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ ไม่มีคราบเหลืองสภาพไฟสวยๆสว่างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพไฟสวยสวยสว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายแบบนี้เลย รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีตัดต่อสวมซากนะครับ นี่ D-Max นะครับ ด้านหลังปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายนะครับ นี่ ปรุงแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ แม็กไลเนอร์ก็ยังใหม่มากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ นี่ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับดวงไฟนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับทุกคน นี่ Isuzu D-Max แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มาในส่วนของล้อแม็กนะครับ นี่แล้วล้อแม็กสวยมาก ล้อแม็กสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยางพร้อมใช้งานมากนะครับ นี่ ด้ามจับโครเมียมนะครับ คิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อย นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับเม็ดอาร์คไม่มีชนหนัก รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่ ตัวนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับ ก็มาในส่วนของ เบาะผ้านะครับรอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะ นี่เบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ เบาะผ้าไม่มีรอยขาดไม่มีหยุบยุ่ยนะครับ เบาะผ้าสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ นี่ เบาะสวยสุดๆนุ่มนิ่มระบายความร้อนได้ดี ตรงนี้สามารถวางของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นี่ในส่วนของคอนโซลด้านในสภาพแบบสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะครับหรือว่าจะเป็นสาย belt นะครับนี่ สภาพรถแบบพร้อมใช้งานมากเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวพรมต่างๆนะครับ นี่ยังใหม่มากเลยนะครับ นี่ตัวฝ้านะครับ รถมีที่จับทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟได้ปกติเลยนะครับ นี่ เปิดไฟได้ปกติเลยนะครับ ตอนนี้สภาพสวยมาก คิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ เปิดดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน รถสวยสุดๆนะครับ เข้าภายในนะครับ นี่มาในส่วนของตัวเบาะ ในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของพวงมาลัยหน่อย พวงมาลัยนะครับ ก็มาในส่วนของพวงมาลัยหนัง
รีสหรัฐเท่าไหร่นักเนี่ยนะฮะ
นี่
เกาหลีเหนือจะทดลองอาวุธนิวเคลียร์
เป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะครับ
นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เกาหลีใต้
พวงมาลัยหนังนะครับ ตัวอีซูซุจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ
พร้อมอยู่แล้ว
กระจังหน้านี่
จะพัฒนาอยู่
เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม เท่านั้นนะครับ เลขไมล์คือน้อยสุดๆเลยนะครับ นี่
ว่า
แล้วแอร์คือเย็นฉ่ำมาก
เช่น
ตัวนี้นะครับนี่สภาพสวยมากแล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์จะอยู่ด้านขวาหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางอุปกรณ์วางแก้วน้ำอุปกรณ์ต่างๆได้ในช่องนี้เลยนะครับ
ในขณะเดียวกันในสัปดาห์
นี่ ตรงนี้สามารถวางอุปกรณ์วางแก้วน้ำวางของต่างๆได้ช่องทางนี้เลย
ขีปนาวุธข้ามทวีป
นะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวกระจกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับนี่
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จีนทำ
ออโต้นะครับ ด้านคนขับ
เขตอาณา
ปุ่มล็อกนะครับ
กล่าวคือจีน
ล็อกกระจก
ยิง
ปรับกระจกนะครับนี่
ในมหาสมุทรแปซิฟิกแต่ไม่ได้บอกว่ายิงยิงจากไหน แต่ว่าเมื่อวันศุกร์มีข่าวว่า
ปรับกระจกนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจก
ขีปนาวุธ
ด้านข้างนะครับ ก็มาในส่วนของ
ยิงไปตก
อ่านี่พลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าไว้รองแขนนะครับ ตรงนี้ก็ด้ามจับต่างๆนะครับ ปุ่มล็อกต่างๆนะครับนี่
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากออสเตรเลีย ไม่ใกล้ไม่ไกลจากนิวซีแลนด์และ
อุ๊บอ่าล็อก ปลดล็อกล็อก
รวมทั้งประเทศแปซิฟิก
นี่แบบสวยมากเลยทุกคน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
นี่ตัวฝ้านะครับ สภาพแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวฝ้าเนาะไม่มีรอยเจิมนะครับ สภาพรถพร้อมใช้งานนะครับ
แม่น้ำ
นี่สภาพตัวรถใหม่มากนะครับ ทุกคนก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ
ที่น่าสนใจในสัปดาห์
ตัวเบาะนะมาในส่วนของเบาะผ้านะครับ บอกเลยว่าเบาะยังใหม่มากเลยนะครับ เบาะผ้ารอยตะเข็บจะเป็นสีขาวนะครับ
น่านฟ้า
เบาะผ้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะ
น่านน้ำ
ผ้านะครับ ทุกคน
ต่อกัน
นี่
อาทิตย์
เบาะผ้าไม่มีรอยขาดเลยนะครับ แล้วก็เบาะผ้าก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ
จะร่วม
นั่งสบายนั่งนิ่มนะครับ อ่าเบาะคือยังใหม่สุดๆเหมือนออกป้ายแดงเลยนะครับ นี่ในส่วนของตัวเบาะ แล้วคอนโซลเบาะนะครับ ออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับ ตัวเบาะนั่งสบายแน่นอน
เพราะฉะนั้น ครั้งแรก
นี่ คอนโซลด้านหน้าก็มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้าสีดำ
ที่ตก
นี่ตรงนี้ก็มาในส่วนของไฟขอทางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟขอทาง
ไป
ตรงนี้ก็สามารถวางของวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้ในช่องนี้เลยนะ ช่องนี้ก็สามารถวางของวางอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเก่าติดมาให้นะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่
การที่เรือรบ
เป็นหน้าจอทัชสกรีนหน้าจอสัมผัสนะครับ นี่ฟิล์มยังไม่แกะเลย ตัวฟิล์มยังไม่แกะเลยทุกคน
ใช้น่านน้ำ
นี่ นี่ฟิล์มนะทุกคน หน้าจอคือใหม่นะ ยังใหม่มากเลยนะครับ นี่ลูกค้าเก่าติดมาให้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นหน้าจอ Android หน้าจอแบบนี้เลย นี่
เป็นวันพัก การที่ไฟ
เอส เอ็ม นะครับ ปรับได้ปกติ
ผลิต ที่มีเรื่อง
ปรับหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับทุกคน ตัวหน้าจอสามารถเชื่อมบลูทูธได้ นี่เดี๋ยวรอมันปุ๊บตรงนี้นะ กด Home นะครับนี่ตรงนี้สามารถเชื่อมได้นะครับทุกคน สามารถเชื่อมบลูทูธได้ ตรงนี้นะครับนี่สามารถเปิดเพลงได้วิทยุนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ ตั้งค่าต่างๆนะครับตรงนี้คือแสงสว่างนะครับทุกคนก็สามารถ สัมผัสได้นะครับตรงนี้ก็ปรับแสงได้นะ อ่า ปรับแสงได้นะครับทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตรงนี้ก็ได้หน้าจอในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้นะครับเป็นช่องแอร์ต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุดช่องแอร์นะครับ นี่ ช่องแอร์แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับแอร์นี่ความเย็นนะครับ หมุนปรับความลมลมนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับต่างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นนี่ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางของวางอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับนี่ และว่างกว้างมาก ตัวนี้นะครับมาในส่วนของตัวเกียร์นะ อ่าเป็นเกียร์กระปุกนะครับเป็นเกียร์กระปุกหก speed แบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่เกียร์ถอยหลังก็จะดึงขึ้นจากตรงนี้นะครับ นี่ดึงขึ้นจากตรงนี้ปุ๊บจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับปุ๊บ อ่าปุ๊บอ่า อ่านี่จะเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ปุ๊บอ่ะนี่จะถอยหลังแล้วนะครับเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับทุกคน อ่าเราจะใช้นิ้วสองนิ้วดึงขึ้นแล้วก็กดปุ๊บ อืมปุ๊บอ่าปล่อยคลัตช์อ่าปกตินะครับตรงนี้ก็นี่จะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะ ประตูนะครับไม่ได้ปิดแน่นอยู่นะครับนี่ นี่เราได้รถจะแบบสวยมากเลยนะครับทุกคนก็ตรงนี้จะมีช่องแอร์หนึ่งจุดนะครับคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับตรงนี้ก็สามารถ สามารถใส่ของเสริมอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับตรงนี้เนาะ ในส่วนของตรงนี้ฮะมาดูกันหน่อย นี่ก็ตรงนี้สามารถใส่เอกสารต่างๆได้นะครับในช่องนี้เลยตรงนี้นะครับก็มาในส่วนของอ่า service charge book ต่างๆนะครับคู่มืออุปกรณ์ต่างๆก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับก็มีครบให้เลยนะครับสำหรับใครที่ออกรถไปกับน้องกาฟิวนะครับได้รถที่แบบสวยแบบนี้เลยนะครับตัวเกียร์กระปุกหก speed นะครับเบรกมือก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าจะเป็นเบรกมือปกตินะครับนี่ดึงขึ้นนะครับอ่าตัวเบรกมือนะตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมหน้าจอทัชสกรีนนะ อ่า ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองจุดเลยนะครับแล้วก็วางด้านหน้าได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ตรงรงนี้นะครับก็วางแก้วน้ำได้เยอะเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็สามารถเก็บสัมภาระได้แบบ เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ กำลังตามหาอีซูซุแต่งซิ่งสักคันหนึ่งเครื่องเดิมโรงงานรถสวยๆรถดีๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยกับเจ้า คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ ว่าสภาพห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของ ฝาถังน้ำมันกันก่อน นี่ ตรงนี้นะครับก็จะล็อกประตูนะครับ ประตูมันจะขึ้นนะครับว่า ประตูยังไม่ล็อกนะครับ เราก็ต้องมาล็อกก่อนนะครับ นี่เรียบร้อย ตรงนี้นะครับในส่วนของ ถังน้ำมัน ส่วนถังน้ำมันนะครับนี่ รองรับนะครับดีเซล บี ยี่สิบ บี ยี่สิบ ต่างๆครับผมจุดแต้มสีจากงานอยู่ครบนะครับนี่ ทีนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่น้ำมันนะครับทุกคน อ่าเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อน นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับคือห้องเครื่องแบบสภาพ สวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้มาในส่วนของแผ่นเพจ ห้องเครื่องแบบสภาพใหม่มากนะครับทุกคน ฝาครอบเครื่องของ อีซูซุนะครับนี่ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด นี่ แผ่นกันความร้อนนะครับ ตัวน็อตต่างๆ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า เบอร์น้องฟิวนะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ใครอยากได้ดีรถดีๆ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ บอกเลยว่ารถที่แบบ สวยมากและโดนใจคุณสุดๆนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ รถดีๆสวยๆแบบนี้นะครับ สอบถามได้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถมีเพียบมีทุกแบบนะครับ ก็มีรถให้เลือกเยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ ผิดพลาดประการใดคลิปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ